ลูกหมาที่เพิ่งหย่านมแม่ให้กินอะไรดีคะ เป็นคำถามที่ลูกเพจบางมือใหม่หัดเลี้ยงบางแก้วนะคะ ถามกันเข้ามาเยอะมาก นี่เลยค่ะ หัวอาหารน้องหมาไปแช่น้ำให้นิ่มเลย กล้วยนะคะ แล้วก็ไข่ต้มเนี่ยดีที่สุดเลยค่ะ เพิ่มโปรตีนด้วยใส่นมนะคะ จะเป็นนมแพะหรือนมวัวแดงก็ได้ เพียงเท่านี้น้องหมาก็จะได้อาหารที่ครบห้าหมู่ แล้วก็เน้นที่โปรตีนจากนมและไข่นะคะ ละลายคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ ได้เวลาเสิร์ฟแล้วสิ
มาแล้ว
ยังนะคะ ยังไม่เห็นค่ะ แต่อาจจะหาอยู่ได้กลิ่นได้กลิ่น โอ้ยหอมจังเลย อุ๊ย เก็บขี้ก่อนค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วเริ่มแล้วนะจ๊ะ
แล้ว ได้เวลาบุฟเฟ่อาหารกลางวัน กินข้าวลูก
ดูค่ะ กินจนอ้วนเต็มไม้เต็มมือมากๆเลย
กินข้าวกินข้าว
ดูจะถูกปากน้องหมามากๆเลยนะคะ รีบกลิ่นกันใหญ่เลยไม่สนใจอะไรใดทั้งสิ้น
กินสิลูก
เสียงมีนาเห่าเรียกลูกใหญ่เลยค่ะ
ไม่ต้องข้าวมีนาคอย คอยคอย
เติมนมให้อีกนิดค่ะ กินไม่โงหัว เอ้ย ไม่เงยหน้าเลยนะคะ
หนูไม่กินกับเขาแล้วลูก หืมเข้าไม่ถึงเหรอ
อุ๊ยอุ๊ยขอน้องเข้าด้วยคนค่ะ ขอเข้าหน่อย หลังจากที่กินมาได้สักพัก ก็เริ่มอิ่มกันแล้วนะจ๊ะทุกคน อุ๊ยอุ๊ย ไหวไหมคะลูก แต่ก็จะมีบางตัว กินไม่เลิกค่ะ สงสัยจะอร่อยจริง อีอีก็ยังมีใครบางคนกินไม่เลิกจริงๆค่ะ และพออิ่มถึงกับมึนไปเลยเหรอคะลูก <laughs> อือ อือ <laughs> สบายตัวค่ะ ว้า ลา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 สบายตัวจังเลย ไปหาที่นอนดีกว่า อิ่มมากๆเลยค่ะ ไปไม่ถูกเลยทีนี้ นอนตรงนี้เลยละกันนะ อย่ามายุ่งกับฉัน เออจะกินต่อดีไหมเนี่ย สักนิดคงดี เออไม่พร้อมให้สัมภาษณ์มันอิ่มมากๆเลย อย่ามายุ่งกับฉัน จะไปแล้ว หาที่นอนก่อนนะ สนใจลูกหมาบางแก้วพันธุ์แท้ติดต่อบ้านบางแก้วจะมีเงินได้เลยนะคะ